อั้ม พัชราภาถึงขั้นเอ่ยปาก ไฮโซพกห้ามทำสิ่งนี้ในวันเกิดเด็ดขาด เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้วสำหรับคู่ของซุปตาร์ตัวแม่ อย่างอั้ม พัชราภาไชยเชื้อ กับไฮโซหนุ่มหมื่นล้าน อย่างไฮโซพก โดยล่าสุดวันนี้อั้มได้ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจกับความรักอีกครั้ง ไม่หวือหวาแต่แฮปปี้แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้อั้มถึงขั้นเอ่ยปากวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดไม่อยากให้ไฮโซพกต้องซื้อของขวัญให้ ปีนี้อั้มขอของขวัญอยากให้ไฮโซพกโฟกัสกับเรื่องงานและการนำเงินไปใช้จ่ายในอย่างอื่น อั้มเองก็พอที่จะหาเงินได้ นอกจากนี้อั้มยังวางเผยว่าวันเกิดปีนี้อยากจัดอยู่ตามปกติแต่ต้องให้ทุกคนนั้นตรวจก่อนเข้างาน เพื่อให้เพื่อนๆอั้มทุกคนอยู่บ้านอย่างนี้แบบหายห่วง